บอกเลยว่าคลิปนี้นี่อยากถ่ายหรือไม่อยากถ่ายดีวะ
คือคุยแบบนี้มันธรรมดา อยากจะเข้าไปคุยข้างในเลยได้ไหมอะ
ข้างในไหน
ข้างในบ่อครับผมครับ คือมันต้องพูดไปแล้วแบบดื่มด่ำกับบรรยากาศรอบข้างอะผมจัดให้แบบพิเศษเลยนะ
ไม่ X X X มันไม่ใช่หมา
ไม่เป็นไร
มันไม่ใช่สัตว์เลี้ยง
เดี๋ยวผมจะเอาให้มันออกไปนิดนึงก็ได้นะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
ไม่ใช่เฮียครับพี่จระเข้
เฮ้ยน่าเบื่อน่ะ เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ขยับทำไมวะเฮ้ยกูขึ้นเลยเหี้ยเฮ้ยมันเดินเข้ามาแล้วเนี่ยดูดิไอ้เหี้ย
ไม่
ส่วนนี้น่าจะไม่มีกระดูกนะกระดูกน้อยไหมจระเข้เห็นมีกระดูกค่อนข้างน้อย
ครับ แดกละ
ลักษณะเนื้อเหมือนไก่
เนี่ยขอดู
เอ้ย ไอ้เหี้ยโธ่ไอ้เหี้ย
อ่ะ
เอ้ยไอ้เคพูดผิด
ด่าหนูไหมอ่ะ
พี่ว่ามัน